สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MR.B อีกแล้ว และในวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย ผมขอทุกคน 10,000 ไลค์นะครับ ปรากฏว่ายอดทะลุไปกว่า 35,000 ไลค์กันเลยทีเดียวครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์ให้พี่ เพราะแน่นอนแล้วว่าหลายคนอยากให้ผมเล่น Free Fire ต่อนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ กับ Free Fire ในด่านทะเลทรายอีกเช่นเคยนะครับ ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันนานตั้ง 4 วันเลยนะเนื่องจากผมติดภารกิจนะครับบางคนบอกว่าพี่ไม่ลงเกม Free Fire อีกแล้วหรอลงอยู่ครับนี่ไงพี่ลงแล้วครับก็ดูกันไปยาวๆนะครับแบบนี้รักกันตายเลยเราจะไปลงไหนดีล่ะทีนี้ลงตรงนี้ดีกว่า ผมก็ยังใช้ชุดของรัฐบาลอยู่เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมมาก็คือปิ๊บคลุมหัว ไม่รู้ว่าจะมองเห็นศัตรูหรือเปล่านะครับเนี่ย เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้รักกันชอบกันเนี่ยขอ 10,000 ไลค์เท่านั้นนะ ห่างหายไปนานเนี่ยไม่รู้ว่าฝีมือผมจะเป็นยังไงนะครับผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับตั้งแต่4วันที่แล้วเนี่ย เรามาดูชั้นเชิงกันดีกว่านะครับว่าฝีมือเนี่ยมันจะพัฒนาอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะหยุดอยู่แค่นั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาถึงก็เจอยาเลยครับคุณผู้ชมกระเป๋า1ใบ อ๋อมีสปาร์ตครับแบบนี้ก็สวยสิฮะ ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งยังไงปล่อยเข้าไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราฟาร์มของนะครับย่องๆไป เกมนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีคนหรือมีแต่บอท ก็ยังฝึกฝนไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ อ่ะแล้วจะเป็นแหลกๆทำไมเนี่ย นั่นไงนั่นไงมาแล้วอ๋อไม่ยิงแบบนี้ ยังไงดี จังหวะนี้ต้องยิงแล้ว อ่ะวิ่งหนีซะละ สงสัยไม่มีปืน จะวิ่งหนีไปไหนไม่ยิงซะดีๆนี่แน่ แบบนี้มันไม่แมนเลยนะฮะ เขาวิ่งหนีเราปืนยิงปะโถ มีอีกตัวไหม เกมนี้นะครับผมจะเอาที่1มาฝากทุกๆคนครับถึงผมจะไม่ได้เล่นถึง4วันก็ตาม แต่ผมก็ยังเชื่อว่าผมได้ที่1อย่างแน่นอน ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ตอดไปดิ ว่าเป็นคนหรือผีไหนลองวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิ จังหวะนี้ต้องควักปืนละ ออกมา ยิงสิจ๊ะวิ่งหนีไปไหนจ๊ะ แตกไปสิครับผม แป๊บเดียวเราเก็บไป2ตัวแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนดูดิว่ามีคนหรือเปล่า เฟียวได้ใจอยู่นะเนี่ย ดูเหมือนจะได้ยินเสียงฝีเท้าข้างล่าง ไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่าอ้าวนั่นไงนั่นไงยิงมาละยิงมาละ เปิดก่อนเหรอ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อยู่ไหนเอ่ยอ้าวอยู่นู่น ยังไงดีจังหวะนี้ต้องยิงแล้วครับผมหัวแตกไปสิครับ ก็ยังคมอยู่เหมือนเดิมนะครับ แม่ นี่ขนาดไม่ได้จับคอมตั้ง4วันนะ อ้อ มันก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมเนี่ยไม่เอาไหนนะครับพี่ไม่เอาไหนเลยเพราะว่าพี่เกเรนะครับช่วง4วันที่แล้วเนี่ยไม่ได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเลยเอาเป็นว่าเกมนี้จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อที่1ของพวกเราเนาะ เอาฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อนนะ เผื่อจะมีคนนะครับเราจะได้สู้เขาได้โอเค มองซ้าย แล้วก็มองหน้า มองขวาไม่มีใครเลย ยังไงดีข้างหน้ามีเสียงปืนมีคนยิงกัน ไป วิ่งเข้าไปดูหน่อยดิ เอาละ เราจะได้คิวเยอะๆนะครับผมย่องๆเข้าไป เอาเฮ้ย ก็เราวิ่งมาเมื่อกี้ไม่เห็นมีคนไม่ใช่เหรอแล้วไอ้ตัวข้างหลังมาจากไหนเนี่ย ยังไงดี ลากหัวดูดิ ลากหัวดูดิ เอาทำไมไม่โดนหัวสักที ต้องยิงเป็น20นัดเลยเหรอเนี่ยกว่าจะตายแม่ มียาหน่อยไหมเอามาแบ่งกันหน่อยดิ พันยานิดนึง รู้สึกว่าฝีมือผมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับยังไม่ถึงกับขั้นพัฒนาไปถึงไหนหรอกแต่ว่าเวลาสับปืนอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับคุณผู้ชมยังไม่แบบคล่องแคล่วว่องไวเท่าไหร่ ก็ตอนสับปืนแล้วก็ตอนตั้งไอวอลนี่แหละผมยังไม่ถนัดเลยนะฮะเนี่ย ขวามียิงกัน ยังไงดีโอ้โหยิงกันบานเลยงานนี้ต้องหลบแล้วครับคุณผู้ชม ข้างหน้ามีอีกยังไงเอาสเปซไปกินหน่อยไหม ลงไปสิครับ แป๊บเดียวเก็บไป5ศพแล้วครับก็ได้อยู่นะ ข้างหน้ามีอีกยิงกัน2ตัว เราต้องย่องเข้าไปนะครับ ควักปืนออกมา เล็งไปเอา มันต้องแตกแล้วจังหวะนี้ ตามสเต็ปครับยิงตายแล้วต้องมาเก็บของธรรมดา อ๋อ ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่ง ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าเราวิ่งผ่านมาแล้วมันก็ไม่มีคนนี่ หัวแตกไปสิครับ แล้วไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยทักษะหนึ่งที่ผมมีนะครับ คือนอนเก็บของอ่ะคุณผู้ชม ดูสเต็ปครับ แม่ ผิวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดินไปเรื่อยๆเผื่อจะมีใครอยู่ข้างหน้า จริงด้วยมีคนยิงกัน เข้าไปแจมตลอดแหละไม่ต้องปล่อยไว้ให้มันรอด นั่นไงนั่นไง ซัดไปสิครับไม่โดนหัวไม่โดนหัว ยังไงดี วิ่งเข้าบ้านก่อน แบบนี้ต้องตามไปเก็บครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ ยิงไปสิครับแตกไป อ๋อตัวหนึ่งเดินอยู่นู่น ยังไงดี เอ้าเอ้าเอ้าเดินแล้วหยุดยังไงเล็งมาไม่ถึงเอ้าเอ้ายังไงยังไง เอาเดินแล้วหยุดนะครับคุณผู้ชม <laughs> เอาจะไปไหนจะไปไหน ยังไงดี มันง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย น้องๆก็อย่าว่าพี่เลยนะครับว่าพี่เล่นกับบอทเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็อยากฝึกฝีมือให้เก่งนะครับ เอาเถอะหน้าเดี๋ยวก็เจอคนเองไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยมีคนอยู่แน่นอน ข้างหน้าตัวหนึ่ง ในบ้านเหรอ เอาจะไปไหนนะพี่ เข้ามายิงกันก่อน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ทำไมเกาะมันแน่นจังเลยวะ โอ้โห นี่มันเกาะหนามากเลยนะเนี่ย แป๊บเดียว10 คนแล้วอะครับ ผมว่าที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมหรอก เชื่อดิ เดี๋ยวผมจะเอาที่หนึ่งมาฝากทุกคน ยังไงยังไง ยังไงครับไกลขนาดนี้ผมยังยิงหัวแตกอะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกัน จริงๆแล้วฝีมือผมก็เหมือนเดิมนั่นแหละถึงจะไม่ได้เล่นนานแค่ไหนก็ตามเนาะ ดูเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเอา XM8 ไปลองดูก่อนนะ เพราะว่า XM8 เนี่ยผมเคยลากหัวยิงแล้วผมยิงได้บ่อยนะ ตอนที่ผมซ้อมอ่ะ น้องๆก็สามารถแนะนำพี่มาได้นะครับว่าปืนอะไรที่เหมาะกับการลากยิงหัวจังหวะนี้ต้องออกไปแล้วครับข้างหน้ามียิงกัน ยังไงดีนั่นไงตัวหนึ่ง ยืนเล็งทำไมล่ะน้องสาวตอดไปสิครับหัวแตกสิครับ แม่มันง่ายขนาดนี้เลยนะเนี่ย เอายังไง โอ้โห เจอผมแล้วรีบวิ่งหนีอะครับตอนนี้ดูดิ นี่เจอผมนี่ นึกว่าเจอผีเลยนะเนี่ยดูดิไปแล้วไปแล้ว ออกมาสู้กันหน่อยเถอะไม่ต้องกลัวหรอกนะเจ็บนิดเดียว เจ็บนิดเดียวเอาวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดยังไง ยิง <laughs> ความไปสิครับ มันเป็นอะไรที่ <laughs> สนุกมากเลยเหมือนผมจะเก่งที่สุดแล้วอะ แต่สำหรับแมตช์นี้เท่านั้นนะ ข้างหน้ามียิงกันครับ จังหวะนี้ต้องโดนแล้วอ่ะ แต่ว่าไม่โดนเราก็เข้าไปเรื่อยๆก็ได้ เอายิงดิถ้ายิงโดนอ่ะอ้าวยังไงเอาสเปซไปกินหน่อยไหมสเปซ ไม่ตายอ่ะ3 นัด ยังไงจะวิ่งหนีไปไหน หัวแตกไปสิ ยังไงตัวนู้นอ่ะ สู้กันหน่อยไหม แม่ ไม่ใจนี่หว่า จังหวะนี้ต้องแตกแล้วนะ วงเริ่มบีบแล้วครับคุณผู้ชมเหลืออยู่3คนสุดท้ายแล้วครับ งานนี้ต้องมีคนแน่นอนข้างหน้ามี1ยังไง แตกไปสิ ยังไง โอ้ย เหลือ2คนสุดท้ายครับ อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงมาแล้วนั่นไงนั่นไงโอ้ตาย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  เกือบตาย โอ้โห ขอปั๊มยาด่วนเลย คุณผู้ชม กดดันมากแล้วครับงานนี้ เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะครับดูสิยิงผมเกือบตายอ่ะ ผมว่าคนแน่นอนอ่ะคนนี้ มาใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นแชมป์กันแน่ นายต้องมาวัดกับเราน้อย ผมว่าเขาน่าจะมาตรงหินแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นหลังไวๆ โอ้ยเสียงดนตรีบีบหัวใจมากเลย ยังไงดีคุณผู้ชมเอาไงดี เดี๋ยวเราไปหลบตรงหินแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นเขามาตรงหินน่ะเมื่อกี้นี้ ที่หนึ่งต้องมาที่หนึ่งต้องมา เดี๋ยวขอสเปซเติมกระสุนก่อนแล้วกัน ผมว่าเขาอยู่ข้างบนผมแน่นอนเพราะว่าผมได้ยินเสียงฝีเท้าเมื่อกี้นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วยังไงยังไงยังไง เอา จบไหมจบสิครับผม นึกว่าจะไม่เสร็จแล้วนะเนี่ยแม่ขอซ้ำหน่อยเถอะ คนจริงๆด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนเขาจะตั้งไอวอลผิดด้านหรือเปล่าครับเมื่อกี้นี้ โอ้โหเรียกได้ว่าลุ้นระทึกแทบวินาทีสุดท้ายเลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าเราได้ที่1ตามความคาดหมายนะครับคุณผู้ชมและเหมือนเดิมนะครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปเล่นเกมออกมาอีกเยอะๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม Free Fire ก็มันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย